สำนักงานวัฒนธรรมจีนไต้หวัน เชื้อเชิญศิลปินโคมไฟมืออาชีพ ประจำเทศกาลเนบูตะมัตสึริ จังหวัดอาโอโมริ ประเทศญี่ปุ่น ร่วมงานเทศกาลโคมไฟไต้หวันที่จะจัดขึ้นที่เมืองจาอี้ ทีมงานจากญี่ปุ่นจะสร้างสรรค์โคมไฟสำหรับเจ้าแม่มาจูและฮ้อเอียสามพี่น้อง ประจำวัดเพ่ยเทียนกงสุวะมาโคโตะ
今の気持ちはとにかく、
ศิลปินโคมไฟกล่าวว่า
皆様の期待に応えれるような
ความรู้สึกในขณะนี้คืออยากจะสร้างโคมไฟที่จะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง
ねぶたを作り上げるっていう、
ฮายาชิฮิโมริ
気持ちでいっぱいです。
ศิลปินอีกท่านกล่าวว่า
あると思うんで、それを踏まえて作るっていうのは非常にちょっと
เพราะวัฒนธรรมท้องถิ่นของไต้หวันมีรากฐานที่ลึกซึ้งจึงมีความยากหรือพูดได้ว่ารู้สึกกดดันมากครับ
困難っていうか難しいというか。
โคมไฟเนบุตะของจังหวัดอาโอโมริ หมายถึงโคมไฟขนาดใหญ่ที่ทำขึ้นด้วยมือจากวัสดุอย่างไม้ ลวด และกระดาษ โดยเทศกาลเนบูตะนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมพื้นบ้านที่สำคัญของประเทศญี่ปุ่น และถูกจัดให้เป็นหนึ่งในสามเทศกาลใหญ่แห่งภูมิภาคโทโฮคุ การที่มีโอกาสได้ชื่นชมโคมไฟเนบูตะขนาดใหญ่ในเวอร์ชั่นเฉพาะของไต้หวัน ณ เมืองจาอี้นั้น ถือเป็นโอกาสที่หาได้ยากและล้ำค่าอย่างยิ่ง จิรัตน์ อมตยมนตรี ทีมข่าวภาคภาษาไทย RTI รายงาน